ถ้าปล่อยกิเลสลากไปเลยนะจำให้ดีทุกคนนะ ท่านสอนให้ปฏิบัติธรรม ธรรมเป็นเครื่องสอดส่อง ทีนี้เริ่มแล้วนะมันดีดมันดิ้นอย่างนั้นตามภาษีภาษาของ คนที่มีกิเลสครอบหัวใจต้องดีดต้องดิ้นตลอดเวลา เว้นแต่เวลาหลับสนิทเท่านั้นเองนอกนั้นเป็นแต่เวลากิเลสทำงานอัตโนมัติของมัน นี่พี่น้องทั้งหลายให้ทราบเสียว่ากิเลสทำงานโดยอัตโนมัติ บนหัวใจของสัตว์โลกเป็นไปหมดด้วยกันนี่เป็นหลักธรรมชาติอันหนึ่งไม่มีใครรู้ได้เลย ถ้าทำไม่ขึ้นแล้วก็ไม่รู้ตลอดไปพอทำขึ้นปั๊บจะเริ่มเห็นกันละพุทธเจ้าตรัสรู้ผางนี่เห็นหมดเลย เห็นภัยมหาภัย ทีนี้เกิดย่นเข้ามาหาเราเรานำธรรมท่านได้ยินได้ฟังแล้วเอามาปฏิบัติแต่พอที่จะเห็น เรื่องราวกันระหว่างกิเลสกับธรรมต้องเห็นด้วยจิตตภาวนา อย่างอื่นเห็นได้บ้างนิดๆหน่อยๆนะส่วนจิตตภาวนาเห็นประจักษ์ประจักษ์เป็นลำดับ ตามขั้นภูมิที่ตนรู้ตนเห็น ในธรรมทั้งหลายขึ้นไปเห็นธรรมก็เห็นกิเลสพร้อมๆกันไปเลย <coughs> เวลามันดีดมันดิ้นโอ้โหบังคับบัญชามันไม่อยู่นะ มันกระแสมันรุนแรงมากเนี่ยนี่ถ้าเรียกว่ากิเลสให้รู้กันเนี่ย ธรรมชาติที่มันผลักดันอยู่ภายในใจนี่ผลักดันออกให้คิดให้ปรุงให้แต่งเป็นอัตโนมัติของมันนะไม่มีใครมาบังคับบัญชามันมันทำงานของมันเองโดยอัตโนมัติเป็นอยู่นี่ในเรียกว่าวัฏจักรหมุนเวียนอยู่ในนี้ตลอดมา <coughs> ที่มีวิวัฏจักรก็ได้เกิดทำที่ถอดถอนแก้ไขได้แก่ แก้ไขถอดถอนกิเลสนี่ทีนี้พอเราเริ่มภาวนา แล้วน้นรุนแรงทางนี้ก็รุนแรงเข้าเอากันเข้าทางนั้นอยากที่จะปรุงทางนี้ก็บังคับไม่ให้คิดเอาคำบริกรรมพุทโธติดเข้าไปจับก็นั่นไม่ปล่อยถ้าปล่อยกิเลสลากไปเลยนะ ต้องจับคำบริกรรมคือยึดเกาะนี้ไว้ไม่ปล่อย อันนี้เกาะไว้เกาะไว้ทางโน้นหนักทางนี้ก็หนัก ต่างอันต่างนั้น เรียกว่าสนใจไปทางหนึ่งกิเลสมันสนใจไปทางออกธรรมนี่สนใจทางลากเข้ามาเนี่ยเอาอย่างนี้หนักกัน หนักเข้าหนักเข้าอันนั้นค่อยอ่อนลงอ่อนลงอันนี้ค่อยสงบเข้ามาสงบเข้ามานั่นนี่แหละเริ่มเห็นที่แรกนะจะเริ่มเห็นโทษทั้งความฟุ้งซ่านวุ่นวายซึ่งเป็นการก่อทุกข์ขึ้นมาในหัวใจตลอดเวลา เราจะเห็นเวลาจิตสงบ พอจิตสงบเข้าไปสงบเข้าไปเรื่องอันนั้นจะค่อยจางเข้ามาเพราะตัวผลักดันนี้มันออกไม่ได้ถูกคำบริกรรมของเราบังคับเอาไว้บีบเอาไว้ไม่ให้มันออกให้อยู่กับคำบริกรรมที่นี่คำบริกรรมเป็นเรื่องของธรรมความคิดความปรุงของกิเลสเป็นเรื่องของสมุทัย นั่นแหละ นี่ความคิดความปรุงของธรรมนี่ เป็นเป็นเรื่องการแก้การไขกันเพราะฉะนั้นทางนู้นหนักจะคิดไปทางนู้นทางนี้หนักคิดทางคำบริกรรมเช่นพุทโธเป็นต้นติดแนบเอาไม่ยอมให้ออกจำให้ดีทุกคนนะ นี่ได้ฝึกมาแล้วนะจึงได้มาพูดไม่ได้เอางูงูปลามาพูดแล้วถอดออกจากหัวใจบนเวทีมาพูดให้ฟังผิดไปไหนว่างั้นเลย พอพอ คำหนาแน่นคำบริกรรมหนักเข้าตลอดแล้วกำลังวังชาของธรรมก็ขึ้นแล้วข้อความสงบปรากฏขึ้นมาความฟุ้งซ่านทั้งหลายค่อยเบาลงเบาลงทั้งนี้ก็ขึ้นบนเงียบเลย เห็นอัศจรรย์นะที่นี่ความสงบเงียบนี่คือความอัศจรรย์ของธรรม ความวุ่นวายคือโทษของกิเลสตัวนั้นตัววุ่นวายเห็นโทษชัดเจนอ๋อนี่ความสุขอยู่ที่ความสงบ ความทุกข์อยู่ที่ความคิดความปรุงการก่อการกวนมันก็เทียบกันได้ทันทีไม่ต้องไปถามใคร ถามในหัวใจของเราดวงเดียวรู้รู้ในนั้นเลย